สวัสดีครับเพื่อนๆผมลี่นะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กันในช่อง FARI Channel นะครับ เรามาเจอกันแล้วนะครับ ในช่วง Azar นะครับ วันนี้ผมก็มาคนเดียวนะ ซึ่งพี่ชายผมก็ไม่อยู่บ้าน ไม่เป็นไรผมมาคนเดียวสบายมาก วันนี้ผมจะมาร้องเพลงจีบสาวใน Azar นะครับเพื่อนๆ ซึ่งวันนี้ผมก็มีอุปสรรคนิดนึงครับ เพราะว่ากีตาร์ผมแบบว่าเสียงมันเพี้ยนไป แต่ก็พอดีได้นะ เอาละครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะไปดูสาว Azar กันว่า จะมีสวยๆหรือเปล่า งั้นผมไม่พูดพร่ำทำเพลงละ เราไปดูสาวใน Azar เดี๋ยวว่าจะสวยขนาดไหน ไปดู ไปสวัสดีครับ ทำอะไรอยู่อ่ะ เสียงดังเสียงดังเสียงดัง
ใช่
ฮัลโหลเสียงดังอ่ะ เสียงดัง เสียงดังอ่ะ
อ๋อ
ทำอะไรอยู่อ่ะ
นั่งเล่นค่ะ
อ๋อ มาเล่นใจเราไหม
เขาบอกแล้วว่าอยู่ที่ไอ้ พี่ล่ะทำอะไรอยู่
ฮะดีดกีตาร์ร้องเพลงอยู่
อะไรนะคะ
ดีดกีตาร์ร้องเพลงอยู่
อ๋ออยู่กับใครอะ
อยู่คนเดียวอ่ะ มาอยู่ด้วยกันไหม
เมย์
อยู่จัง
ไปแล้วจะมีเมียอยู่ดูหน้าประตู
อยู่จังหวัดอะไรเนี่ย
สมุทรปราการค่ะ
อ๋อ อยู่แค่นี้เอง เราอยู่กรุงเทพ
อ๋อ เป็นการ เป็นการ คุยลูกเขยแม่แหละ เห็นหน้าเห็นหน้าลูกเขยแม่มาดูดิ ใช่เหรอจริงครับเขาคุยอะไรอ่ะ เอ้ยดูดิลูกเขยแม่เล่นแบบนี้
สวัสดีครับ
แม่เขาไปดีแม่เนี่ยเมื่อกี้ ไปโค้งเล่นนะนะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่อ่ะ
นอนครับ
อ๋อ อยู่อยู่จังหวัดอะไรเนี่ย
นครสวรรค์
อ๋อ อยู่ใกล้กันเลย อยู่กรุงเทพ
<laughs> ใกล้มากเลย
อายุเท่าไหร่เนี่ย
ยี่สิบหก
อายุเป็นเพียงตัวเลข แต่ถ้าเราจะคบกันก็ไม่ว่านะ อยู่กับใครเนี่ย มาดิก็มาดิกล้ามาปะล่ะ ร้องเพลงไหม
ฟังฟังฟัง
เพลงอะไร เพลงอะไร
วอนดาว
ดวงดาว ไม่เคยร้อง <laughs> ไม่เคยฟัง
วอนวอนดาว
ไม่เคยฟังอ่ะ มีเพลง มีมีให้เลือก
วะ
มียินดีที่จะทำ มีฝนตกไหม มีวานเกยตื้น
เอาฝนตกไหม
ไม่ตก ฝนตกอีกแล้วคืนนี้คงเหงากว่าคืน คืนไหนไหน
ไม่ทัน
ตัวฉันก็ใช้ชีวิต ไป แค่ผ่านผ่านไป เท่านั้น เท่านั้น ก็คิดถึงเธอ อยากรู้ว่าเธอน่ะเป็นเช่นไร ตัวฉันก็เลยกดเบอร์โทรไป แบบไม่ตั้งใจ เท่านั้น เท่านั้นแค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้น มีฝนตกไหม สบายดีไหมเธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่า หากตรงนั้นไม่มีใคร ฉันพร้อมฉันพร้อมจะไป ฮัลโหลสวัสดีครับ
ไม่จังหวัดอะไรอะ
ฮะอยู่กรุงเทพครับผม
ไม่เคยเจอพี่อะนะ
ที่ไหนอะ
ในอีกในอีกเล้งเล้งของพี่ไง
ฮะเอาของมา ถ้าการหายไปของฉันมันดีสำหรับเธอ ถ้าการที่ไม่ได้เจอแล้วทำให้เธอรู้สึกดีก็จะไม่รบกวนใจจะยอมหายไปแต่โดยดี ถ้าเธอต้องการแบบนี้ ฉันก็ยินดีที่จะทำ
ขอมาก
ทำอะไรอยู่อ่ะ
อะไรนะ
ทำอะไรอยู่
ฟังเพลงแล้วทำอะไรเหรอ
คุยด้วยได้ไหมเนี่ย
คุยได้ อืม
ใช่กำลังขึ้นปีสาม อยู่จังหวัดอะไรอ่ะ
จังหวัดเลยเราอยู่จังหวัดอะไรเหรอ
อยู่กรุงเทพครับ ทำไมน่ารักจัง
ไม่เป็นซัมเมอร์
ฮะ
ไม่เป็นซัมเมอร์เปล่า
อ๋อไม่ได้เรียน ค่าเทอมแพง
เรียน ฮะ
ค่าเทอมแพง มีแฟนยังเนี่ยแอบแฟนมาคุยบ้าง
ไม่มี
หวานเลยหวาน <laughs> หยอกหยอก
เล่นได้เปล่ากีตาร์
หึ
หน่อย
เล่น
กีตาร์ให้ฟังหน่อย
เล่นไปแค่นั้น เราไม่เพราะไม่ว่ากันนะ แต่เราเป็นอะไรไม่รู้อะเราเจอแบบเจอสาวสวยๆเราจะร้องเพราะ
โอ้ย
<laughs> ถ้าแต่ถ้าเจอหนุ่มๆนี่ก็คือแบบ ฉันไม่รู้ว่ามัน หยอกหยอกมามามา
เอาเลยเต็มที่
มั่ว
เอาดีๆเร็วๆฟังรอฟังเนี่ย
ร้องให้ฟังสองเพลงเลย เจอคนสวย ฝนตกอีกแล้ว คืนนี้คงเหงากว่าคืนไหนไหน ตัวฉันก็ใช้ชีวิต ไป แค่ผ่านผ่านไป เท่านั้น เท่านั้น ก็คิดถึงเธออยากรู้ว่าเธอน่ะเป็นเช่นไร ตัวฉันก็เลยกดเบอร์โทรไป แบบไม่ตั้งใจเท่านั้น เท่านั้นแค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้น มีฝนตกไหม สบายดีไหมเธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่าหากตรงนั้นไม่มีใคร ฉันพร้อมฉันพร้อมจะไป ในคืนที่ฝนโปรยลงมา เฮ้ยใช่เปล่าให้ใจได้ไหมอ่ะไม่เอาสิ
เอาใจไม่ได้ก็ตายใจไปอ่ะ
เอาจุ๊บได้ไหมจุ๊บจุ๊บ
เอาเอาเอาตีนได้ไหม
โอ้ยโอ้ยโหดร้ายอ่ะ ทำไมคนสวยจะโหดร้ายขนาดนี้อ่ะ
ไม่หยอกเล่นเฉย
แค่พี่ชมผมแค่พี่ชมผมผมก็ดีใจแล้ว
เหรอ
ใช่ นานๆทีคนสวยจะชมอะไรเงี้ยอยากเห็นหน้าเห็นหน้าได้ปะ ถ้าการหายไปของฉันมันดีสำหรับเธอ ถ้าการที่ไม่ได้เจอแล้วทำให้เธอรู้สึกดีก็จะไม่รบกวนใจจะยอมหายไปแต่โดยดี ถ้าเธอต้องการแบบนี้ ฉันก็ยินดีที่จะทำ ก็พอจะรู้ ดูจากที่เห็น อาการที่เธอเป็นชัดเจนว่าเธอหมดใจ ทั้งที่ก็รู้ฉันรักเธอมากแค่ไหน ช่วยอะไรไม่ได้ยื้อเธอไว้ก็ไม่อยู่ ช่วยบอกตรงๆก็ได้ เอาตามที่ใจเธอต้องการว่าในใจเธอไม่มีฉันอีกแล้วเท่านั้นเอง ถ้าการหายไปของฉันมันดีสำหรับเธอ ถ้าการที่ไม่ได้เจอแล้วทำให้เธอรู้สึกดีก็จะไม่รบกวนใจจะยอมหายไปแต่โดยดี ถ้าเธอต้องการแบบนี้ ฉันก็ยินดีที่จะทำ จบแล้ว